ทุกศาสนามีความจำเป็นต่อมนุษย์ มนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะมีอริยธรรม มีศาสนา มีวิถีชีวิตที่สูงส่ง ไม่เบียดเบียน ชิงแย่งกัน ทุกศาสนามีเป้าหมายสูงสุด คือช่วยให้สัตว์โลกพ้นจากทุกข์ พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าทางเดินของโลกจำเจออยู่กับการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จึงทรงแสวงหาเส้นทางที่พ้นจากการเกิด เจ็บ ตาย เส้นทางสายนี้ ยากที่มนุษย์จะเข้าใจได้ ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะกล้าคิด เพราะเหลือวิสัยที่จะค้นหา หมดความพยายามที่จะหาทางออก ทั้งๆที่ทุกชีวิตก็กลัวความแก่ สะดุ้งต่อความเจ็บ ผวาต่อความตายกันทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ปุถุชนมีเหมือนกันนั่นก็คือ รักการเกิด แต่เกลียดชังความแก่ ความเจ็บ และความตาย แปลว่า รักเหตุ แต่เกลียดชังผล นอกจากเป้าหมายสูงสุดดังกล่าวนี้แล้ว พุทธองค์ยังทรงตรัสสอนวิถีชีวิตเป็นพื้นฐานในการอยู่ร่วมกัน นั้นก็คือเมตตา อภัย และสันติ อันเป็นเหตุให้เกิดความร่มเย็นในสังคม พุทธศาสนาเป็นองค์กรใหญ่ มีการสืบทอดมายาวนาน ประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาเกิดขึ้นในชมพูทวีปเมื่อ 2,500 กว่าปี ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย เนปาล พุทธองค์ทรงวางโครงสร้างของพุทธศาสนาให้ตั้งอยู่บนความรับผิดชอบของหุ้นส่วนทั้งสี่ พร้อมกับตั้งพุทธบริษัทให้เป็นบริษัทมหาชน เพื่อให้ทุกคนทุกชั้นทุกวรรณะเข้าถือหุ้นได้อย่างทั่วถึง อาจจะกล่าวได้ว่าพุทธศาสนา หรือว่าพุทธบริษัทที่พระพุทธองค์เพิ่นทรงตั้งไว้ ธรรมนูญของผู้ถือหุ้นมีหลายระดับ เรียกง่ายๆว่า ธรรมวินัย หรือพรหมจรรย์ หรือศีลธรรม ศีลคือข้อกฎเกณฑ์ที่ห้ามทำ ส่วนธรรมคือข้อกำหนดที่ควรทำ บางระดับมีห้าข้อ เรียกว่าศีลห้า หรือว่าธรรมห้า บางระดับมี10ข้อเรียกว่าศีล10หรือสูงขึ้นไปนั่นก็คือศีล227ข้อ หรือว่า311ข้อ227ข้อเป็นศีลสำหรับพระภิกษุ311ข้อเป็นศีลของภิกษุณี ฉะนั้นพุทธบริษัทจะเป็นบริษัทมหาชนในตลาดแห่งบุญ ก็บ่ได้หมายความว่าไผจะสามารถเข้ามาถือหุ้นได้หากบ่ได้ผ่านระบบระเบียบกฎเกณฑ์ ประการสำคัญเป็นการรักษาผลประโยชน์ที่จะเกื้อกูลแก่ผู้ถือหุ้น และเป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้องค์กรพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้วยการเอาใจใส่ในข้อปฏิบัติอย่างจริงจัง ชาวพุทธจึงทำให้พุทธศาสนาได้ยึดมั่นยาวนานมาจนฮอด 2,600 กว่าปี ได้สร้างประโยชน์เกื้อกูลประโยชน์สุข ประโยชน์ชนและสันติสุขให้แก่ชาวโลกได้อย่างมากมายจนกระทั่งกลายเป็นศาสนาสำคัญ ที่โลกหวังเพิง โลกร้อนระอุด้วยเปลวเพลิงราคะโทสะโมหะ โกรธเกลียดเครียดแค้น กำลังโหมกระหน่ำซ้ำเติมโลกยิ่งกว่าภัยจากคลื่นสึนามิ มนุษย์กำลังพร่ำเรียกหาเมตตาอภัยสันติคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงถูกยกขึ้นสู่สังคมโลกเหมือนหาน้ำมาดับไฟที่กำลังลุกไหม้เพราะคนขาดเมตตาขาดการให้อภัยจึงทำให้โลกขาดสันติสุข พุทธศาสนาได้พร่ำสอนเรื่องเหล่านี้มานานกว่า 2,500 กว่าปีแล้วจึงถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของชาวพุทธที่จะหันมาช่วยกันกอบกู้โลกข่าวโรควิกฤต พุทธศาสนากำลังกลายเป็นศาสนาที่โลกหวังพึ่งเพราะคำสอนทุกบรรทัดฐานล้วนแต่สอนให้คนยุติการเบียดเบียน ไม่ใช่แต่การยุติเบียดเบียนคนอื่นแม้แต่การยุติเบียดเบียนตัวเองก็ขอให้ยุติด้วย พุทธองค์ทรงสอนให้มองศัตรูภายในคืออำนาจแห่งราคะโทสะโมหะ คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา การมองคนอื่นเป็นศัตรู คือการสร้างความเดือดร้อน ทั้งเราและเขา ก็เพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาก็จะกล่าวหาตอบ ผู้ถูกทำร้ายก็จะหาทางแก้แค้นตอบโต้ แต่ถ้าเรามองศัตรูภายในตัวเราทุกอย่างก็จบ ไม่ต้องไปกล่าวหาใครให้เกิดสงคราม ด้วยเหตุนี้ คำสอนของพุทธองค์จึงเป็นแสงสว่างของโลก เป็นคำสอนที่เน้นให้คนมองบวกมองดี ยุติการมองร้ายซึ่งกันและกัน พุทธศาสนาจึงเป็นคำสอนที่โลกหวังพึ่ง เป็นคำสอนที่จะสามารถยุติการเข่นฆ่าและเบียดเบียนกันได้